ลืมถุงยางออก สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะคลิปนี้นะมารีวิวสั้นๆนะครับจะเป็นคาตานะโคชิเอะนะครับเป็นเหล็ก T10 นะครับราคาอยู่ที่ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบกันเลย ดาบนะครับก็จะออกสไตล์สีครีมนะครับเป็นสีครีมแบบนี้เลยเนาะ นี่นะครับขนาดความยาว 103 เซนติเมตรนะครับฝักดาบทำจากไม้แท้นะครับ เป็นไม้แท้เนาะสีครีมแบบนี้เลยสะอาดสะอาดนะครับสเกโอนะครับพันเป็นสีครีมนะครับเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้ ด้ามจับนะครับยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะครับทำจากไม้เนาะหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้ครับสีขาว พันด้วยผ้าสีครีมเหมือนกัน นะครับซึบะจะเป็นลายงูแบบนี้นะครับวัสดุทำมาจากโลหะอลลอย แบบนี้เลยนะครับโอเคต่อไปเรามาดูใบดาบกันนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับเหล็ก T10 ไม่มีร่องเลือดนะ เหล็ก T10 ไม่มีร่องเลือดเปิดคม 100% นะครับเป็นฮามอนแท้นะครับ ปลายดาบลับคมหักมุมคิซากิแท้นะครับ นี่เลยเนาะสันหนาที่ 8 มิลนะครับ หลบรถ ปลายดาบนะครับลับคมหักมุมคิซากิแท้นะครับ ตรงนี้เลยเนาะเห็นไหม นี่นะครับ สันหนาที่ 8 มิลนะครับขนาดความยาวของใบดาบอยู่ที่ 73 เซนเนาะเปิดคม 100% นะครับสามารถลับคมเพิ่มได้นะครับตัวนี้ราคาก็ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วประเทศเนาะของแถมที่จะได้ก็จะมีกล่องนะครับมีกล่องมีน้ำมันมีถุงผ้ามีใบเซอร์ให้นะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวสั้นๆให้เพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ